อ่ะสีให้หน่อย เดี๋ยวเราเล่นด้วย เดี๋ยวเราเล่นด้วยมา เดี๋ยวเราสีนี้แล้วกัน
วันนี้ตัดมันน้องเล็กๆอาจจะร้อง สวัสดีคุณนาย
What is this?
หมอนเก่งที่สุดเลยหนูก็เก่งชื่ออะไรลูก
ร้าน Together นะคะ เปิดเป็นร้านตัดผมผู้ใหญ่อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เราเราเห็นว่าผู้ปกครองอะค่ะ พาเด็กๆมาตัดผมที่ร้าน แล้วก็ เกิดอาการร้องไห้ไม่อยากมาอะไรเงี้ยค่ะทางร้านก็เลยมีไอเดียคิดว่าเฮ้ยเราจะเราจะดึงดูดเด็กๆยังไง แบบไม่ให้เด็กๆร้องแล้วก็อยากให้เด็กมาตัดผมอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่การเป็นงานเหมือนแบบปลูกฝังความรู้สึกที่ดีที่แบบมาตัดผมอะไรเงี้ยค่ะ ทางร้านก็เลยมีแนวคิดว่า จะทำ จะทำคล้ายๆแบบสวนสนุกให้เด็กๆมามาตัดผมอะค่ะ ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะคะ แรกๆทางร้านก็ลงไปทางเพจของพัทยาก่อนก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีค่ะ เท่าที่มีลูกค้ามานะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเดือนเลยค่ะ มาโกนผมไฟอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่หนึ่งเดือนจนถึงสิบสอง สิบสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านตั้งอยู่ที่ถนนพัทยาสายสามนะคะ ตรงข้ามกับซอยเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบห้า ค่ะ เปิดเก้าโมงค่ะ ปิดสามทุ่มค่ะ ก็อยากให้ผู้ปกครองที่สนใจนะคะพาน้องๆมาตัดผมที่ Together Kid Cut ดูนะคะ ราคาตอนนี้นะคะตัดอยู่ที่ สองร้อย บาท แต่ถ้าผู้ปกครองถ่ายรูปน้องนะคะ แล้วก็เช็คอิน แล้วก็เปิดสาธารณะนะคะ ทางร้านลดให้ ห้าสิบ บาทค่ะ ลดทันที ห้าสิบ บาทนะคะ เหลือราคาตัด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะยัง